ไกด์เพลง แอบแซบผัวเขา ผัวเขามามักกะจักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว ก็ฮู้อยู่ว่ามันบ่แม่นแนว สิฮ้องสิแอวแนวมันบ่ใช่ ผัวไผกะฮัก ข้อนี้ก็พอเข้าใจ แต่แล้วจะทำยังไง เพราะว่าหัวใจมันห้ามบ่อยู่ ทั้งทั้งที่รู้ว่าอ้ายนั้นมีเมียแล้ว แต่ก็ยังอยากเป็นเหมือนแมวขโมยปลาย่างลอยอยู่ลอยกิน ผิดศีลต้องห้ามก็ตามไม่อยากได้ยิน ถึงแม้นต้องน้ำตาริน ถึงกินน้ำตาไม่กลัว ผัวเขาเอ่ยก็สร้างละเว้ยแนวใจมันมัก ลักลอยลักลี่สีแล้วแม่นเฉย บ่ต้องเอ่ยเว้าว่าแนวใด ปล่อยตามใจแล้วแต่ไผนินทาอาสามาเต็มที่ ว่าบ่ดีแนวใดก็สร้างเฮาบ่ได้จ้างพวกเขานั้นให้ลง อย่ามาทำงงขี้ค้านสิอธิบาย สรุปเว้าแบบง่ายง่ายว่าหัวใจก็มักผัวเขา ให้เอามาครองเมียเขาก็มีไผละสิเอา แค่ลอยแอบแซบผัวเขาบ่ต้องมาเว้าไม่เอามาครอง ผัวเขาสิเอามายังเวยลอยแอบแซบเลยแนวใจมันมัก คันบ่คักก็จบพอส่ำนี้อีหลีเด้อซ้ำผัวเขาไม่คิดจะเอามาให้กลุ่มดวงจิต แค่ใจหลงผิด แอบแซบผัวเขา